สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าของโครงการรถไฟทางคู่สายลพบุรีถึงปากน้ำโพนะครับยกระดับยาวที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับโดยมีความยาว 23 กิโลเมตรเร่งงานเพื่อให้เปิดได้ทันปี 2566 เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวนี้กันนะครับ รายงานข่าวจากการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟท.เปิดเผยว่าขณะนี้ภาพรวมการก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่เส้นทางสายเหนือช่วงลพบุรีถึงปากน้ำโพระยะทาง 145 กิโลเมตรวงเงินก่อสร้างราว 21,500 ล้านบาทมีความคืบหน้าประมาณ 60% โดยสัญญาที่1นะครับช่วงบ้านกลับถึงโคกกระเทียมระยะทาง 29 กิโลคืบหน้าไปแล้วกว่า 55% เร็วกว่าแผน 17.8% ส่วนสัญญาที่2นะครับช่วงท่าแคถึงปากน้ำโพระยะทาง 116 กิโลเมตรคืบหน้า 66.8% นะครับล่าช้ากว่าแผน 1.9% และสัญญาที่3งานระบบอาณัติสัญญาณและโทรคมนาคมคืบหน้า 7.2% ล่าช้ากว่าแผน 26% นะครับรายงานข่าวจากการรถไฟแห่งประเทศไทยยังแจ้งต่ออีกว่าสำหรับสัญญาที่1ซึ่งเป็นจุดที่มีการก่อสร้างทางรถไฟยกระดับความยาว 23 กิโลเมตรสูง 10-20 เมตรเริ่มตั้งแต่ออกจากสถานีบ้านกลับจังหวัดสระบุรีและเริ่มลดระดับลงก่อนเข้าสู่บริเวณสถานีโคกกระเทียมจังหวัดลพบุรีซึ่งถือว่าเป็นทางรถไฟยกระดับที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนั้นขณะนี้งานได้เดินหน้าไปมากมีการวางโครงสร้างทางยกระดับอย่างต่อเนื่องเหลือเพียงบางส่วนอาทิช่วงข้ามแยกของถนนต่างๆเพราะจะต้องใช้งานด้านเทคนิคค่อนข้างสูงส่วนสัญญาที่2และสัญญาที่3ยอมรับว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิดรอบที่3ส่งผลกระทบต่องานก่อสร้างค่อนข้างมากทำให้งานต้องล่าช้าออกไปจากแผนที่วางไว้นะครับโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยยังแจ้งต่ออีกว่าสาเหตุของงานล่าช้าส่วนใหญ่มาจากปัญหาการขาดแคลนแรงงานคนงานที่มาทำงานไม่เพียงพอจึงทำให้งานก่อสร้างไม่เป็นไปตามแผนเบื้องต้นได้เร่งรัดผู้รับเหมาทุกสัปดาห์โดยให้หาวิธีการแก้ไขแล้วอาทิหาผู้รับจ้างรายย่อยหรือว่าซับคอนแทรคเพื่อให้งานเดินหน้าต่อไปได้และให้งานยังคงเป็นไปตามแผนที่วางไว้นะครับโดยโครงการดังกล่าวจะก่อสร้างแล้วเสร็จภายในปี 2565 และเปิดให้บริการตลอดทั้งเส้นได้ในปี 2566 นะครับ ปัจจุบันนะครับนอกจากปัญหาโควิดทำให้งานก่อสร้างล่าช้า แล้วยังมีปัญหาอื่นๆอีกเล็กน้อยที่กำลังเร่งแก้ไข โดยเฉพาะการปรับแบบการก่อสร้างบริเวณข้ามแม่น้ำ 3 จุด เนื่องจากเดิมจะต้องสร้างเสาตอม่อทุก 25 เมตร ซึ่งจะมีบริเวณกลางแม่น้ำและริมตลิ่งด้วย แต่ทางกรมเจ้าท่ามองว่าเป็นการกีดขวางทางน้ำจึงต้องออกแบบใหม่ให้เป็นการก่อสร้างแบบสแปนยาว ไม่มีเสาตอม่อตรงกลางแม่น้ำ มั่นใจได้ว่าแบบใหม่ปลอดภัย เพราะคำนวณตามหลักวิศวกรรม เวลานี้ออกแบบเรียบร้อยนะครับ และอยู่ระหว่างการก่อสร้าง รายงานข่าวจากการรถไฟนะครับยังแจ้งต่ออีกว่า นอกจากนี้ยังติดปัญหาเรื่องการเคลียร์พื้นที่ก่อสร้างบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อีกประมาณ 2 แปลง ซึ่งยังมีข้อพิพาทอยู่ คาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร และคงจะได้ข้อสรุปในเร็วๆนี้ อย่างไรก็ตามขณะนี้ยังไม่มีสัญญาใดขอขยายสัญญาเพิ่มเติมมายังการรถไฟแห่งประเทศไทย แต่เนื่องจากเวลานี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดยังไม่จบทางผู้รับเหมาสามารถยื่นเรื่องขยายสัญญามาได้ เพื่อให้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยพิจารณาอนุมัติต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นข่าวความคืบหน้าของโครงการรถไฟทางคู่สายเหนือ ช่วงลพบุรีถึงปากน้ำโพนะครับ ระยะทาง 145 กิโลเมตร วงเงินค่าก่อสร้าง 20,000 ล้านบาทนะครับ โดยตอนนี้ได้ดำเนินการไปอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณข่าวจาก Daily News และภาพข่าวจากโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีถึงปากน้ำโพ เดี๋ยวถ้ามีข่าวคืบหน้าอย่างไรเราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไป ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ